พอดีผมจะรีบไปเซเว่นใช่ไหมและเซเว่นนี่มันก็จะปิดแล้วสงสัยปิดแล้วเนี่ย และอีนางเหมียว อีนางเหมียว ผมไม่เจอมันตั้งเหยียบห้าเดือนแล้วมันได้ยินเสียงผมอะมันเรียกเหมียว เหมียวทำอะไรอยู่เธอทำอะไรอยู่ เธอทำอะไรอยู่ แมวอะไร ฉันไม่เห็นเธอตั้งนานเลยอะ ฉันไปอยู่บ้านมา โอ้ทุกคน เดี๋ยวฉันจะไปซื้อปลากระป๋องว่ะ มาก่อนมาก่อนมาก่อน ลงมาก่อน ลงมาก่อน ทุกคน มันแต่ก่อนนะผมมามาผมก็จะมี อ่าไม่ใช่แมวตัวที่ตายนะครับผมผมก็จะมีหมูปิ้งแล้วผมก็จะแอบ เวลาผมเดินมาข้างหลังผมจะมีเพื่อนกับอีนางเหมียวเนี่ยเออ แต่ตอนนั้นมันจับได้ว่าแต่ผมไม่เจอมันนานแล้วเนี่ยมันจะมาคอยดักผมอะ คอยดักที่จะให้ผมไปซื้อ บางทีผมเดินจากเซเว่นผมต้องเดินกลับไปเพื่อจะไปซื้อของให้นาง อะไรลงมาก่อน ลงไปก่อน ลงมาก่อน มาคุยกันก่อน ไม่เจอมันตั้งนานเนาะลงมา อืม มันบอกว่าไปซื้อเร็วๆไปซื้ออาหารเร็วๆ ไอ้พ่อหนุ่มไปซื้อเร็วๆมามามานี่ก่อนลงมา ลงมาก่อน อืม นางเหมียวมันให้ผมไปซื้ออาหารเออเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่นี่นะเดี๋ยวกูไปซื้อนะ รอด้วยนะ อืมเดี๋ยวไปซื้อให้มันก่อน เดี๋ยวที่กูไปซื้อก่อน เดี๋ยวร้านเขาปิด ไม่มันมีมินิมาร์ทอยู่แต่เซเว่นปิดแล้วเซเว่นผมจะอยู่ตรงมุมนี้ครับผม มุมตรงนี้เห็นไหม แต่เดี๋ยวมันปิดแล้ว อะไร อะไร เดี๋ยวฉันจะไปซื้อเธอรอฉันได้ไหม เธอรอฉันได้ไหม รอฉันได้ไหม ทุกคน มันบอกว่า มันบอกว่าคุณหายไปไหนมาตั้งนานฉันไม่เจอคุณตั้งหลายเดือนคุณไปไหนมา โอ้ยแมว แมว แมว อืม เหมียวตัวนี้ผมไม่ได้ตั้งชื่อครับทุกคนมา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 พ่อขอลูบหัวหน่อย ขอลูบหัวหน่อย ลูบหัวหน่อยอืมเดี๋ยวมากินมามาเร็ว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 เดี๋ยวไปซื้อให้ เดี๋ยวไปซื้อให้ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมันมาดมมือแล้วมันบอกว่า ไม่เห็นมีอะไรกินเลยงั้นมึงอยู่นี่นะมึงรออยู่นี่นะเดี๋ยวกูไปซื้อให้ หนึ่ง รอแป๊บกูจะออกไปซื้อมาเนี่ยรอแป๊บหนึ่งโอ้มามาโอ้มาแล้วแล้วโอ้โอ้อืม โอ้โอ้ไม่เจอกันนานโอ้มานี่เออ ทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวไปซื้อกันเดี๋ยวไปซื้อกันมาแล้วแล้วโอ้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  อืมอืมโอ้ โอ้มามา มา โอ้มานี่มานี่มานี่เร็ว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  โอ้มาเร็ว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  แหมมองมาแมวเนี่ยเดี๋ยวก็ร้านก็ปิดอ่ะไปซื้อก่อน แหม เดี๋ยวดิ เดี๋ยวดิฉันไปซื้อก่อนเธอจะเหมียวอะไรเดี๋ยวฉันไปซื้อก่อนเดี๋ยวฉันไปซื้อก่อนโอ้มาเร็วโอ้เร็วเร็วเร็วโอ้มาเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วโอ้ โอ้ โอ้ อืม มึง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 โก่งตูดนี่ป้าอยู่จะมาเล่นงานช่องซอมบี้มึงปะวะ อีนางเหมียว อยู่นี่รอนะ เดี๋ยวทุกคนผมรีบไปซื้ออาหารให้มันก่อนดีกว่า อยู่นี่อยู่นี่ไม่ต้องมา เดี๋ยวฉันจะไปซื้อให้อยู่ตรงนั้นรอ ไม่เอาอยู่ตรงนั้นรออยู่รอตรงนั้นเดี๋ยวฉันจะมา ทุกคนเห็นไหมเซเว่นมันปิดแล้ว โอ้ย ผมต้องมาเดินมามินิมาร์ทไม่รู้ปิดหรือเปล่า ของกินก็ไม่มี นางเหมียว ปกติไม่ได้เจอมันง่ายๆในนางเหมียวแล้วเนี่ยนานมากกว่าผมจะเจอมันอะ แล้วนี่เป็นจังหวะพอดีเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมอยู่อีกวันนึง คือนานเพราะว่านางไม่ค่อยอยู่ไง นานมากกว่าผมจะเจอมัน มินิมาร์ทปิดไหม เฮ้ย ต้องลุ้นเอาว่ามินิมาร์ทเปิดไหม มันมีอยู่ร้านหนึ่งทุกคน ปิดแล้วแน่เลยอะ เฮ้ย ลุ้นไหม ปิดไหม ทุกคน เฮ้ยเขาปิดแล้วอะ ปิดแล้วทุกคน ปิดแล้วโอ้ นี่จะเอาอะไรให้มันกินเนี่ย โอ้อาหารหมา มีวันนั้นผมซื้ออาหารหมาไว้สองถุงอยู่บนห้อง อุ้ย เหมียว เหมียวมันยังไม่มีอ่ะ ร้านมันปิดแล้วอีกโควิดอ่ะ เซเว่นก็ปิดมินิมาร์ทก็ปิด เธอรอฉันอยู่ตรงนี้นะ เธอรอฉันอยู่ตรงนี้เดี๋ยวฉันจะขึ้นไปเอาไอ้มันมีอาหารหมาอยู่สองถุงเอาปะ เอาปะ เอารอแป๊บนะโอเคนะรอแป๊บ ทุกคน ผมวิ่งหอบแทบตายวิ่งไปข้างบนห้องแล้วก็เดินวิ่งลงลิฟต์มา โชคดีนะผมมีอาหารหมาไม่รู้เหมียวกินไหมเหมียวอยู่ไหนล่ะ มานี่เธอยังรออยู่เหรอ อ่ะเธอ จะกินตรงไหนดี เอามากินตรงนี้มากินตรงนี้อ่ะ มาเร็ว มาเร็ว วิ่งมาวิ่งมา ฉันไม่รู้ว่าเธอจะกินไหมนะมันนี่มันเป็นอาหารหมาทุกคน คือ เซเว่นมันก็ปิดมินิมาร์ทก็ปิดคือทุกคนปิดหมดอะปิดสองทุ่มอะทุกคนมันมีโควิดอะ คือผมมีอาหารหมาสองถุงผมซื้อไว้เมื่อคืนนี้ผมจะให้ไอ้หมูปิ้งอะแล้วผมเพิ่งนึกได้เดี๋ยวมาให้นางเหมียวอันไม่รู้มึงจะกินปะ หืม คนก็เหลือคนละถุงเดี๋ยวไปให้หมูปิ้งอันหนึ่ง รู้แล้วทุกคน เหมียวมันกินน่ะ เหมียวมันกินทุกคน โอ้มึงโชคดีมากเลยนะเหมียว เมื่อกี้กูไปซื้อไม่มีอะไรขายเลยทุกคนกรุงเทพเพราะว่ามัน มันนี่ไง มันล็อกดาวน์ทุกคน สองทุ่มเซเว่นก็ปิดแล้วมินิมาร์ทก็ปิดแล้วและไอ้ร้านข้างทางไม่ต้องพูดถึงอ่ะ ปิดหมดเลยอ่ะนี่ผมมาเลยสองทุ่มห้านาทีเอง แล้วอีนางเหมียวมันก็เมื่อกี้อ่ะมันวิ่งขอผมอะ ทุกคนแมวมันจับได้ไหมเวลาแมวกินข้าวอ่ะผมไม่รู้ลองจับมันดูไหมแมวมาลองจับดูแมว แมว อืม อืมผมก็กลัวเหมือนกัน แต่ผมอยากจับมันแต่ผมก็กลัวมันค่อยๆเลยนี่ เห็นมีเพื่อนบอกโอ้ยผมก็กลัว <laughs> จริงๆมันไม่ได้กัดเนี่ย มันสะดุ้งผมก็สะดุ้งไปด้วยไงไม่จับดีกว่านะทุกคนคือผมไม่เจอมันตั้งหลายเดือนไง ไม่เจอมันตั้งเป็นโอ้โห จะเป็นครึ่งปีมั้ง แล้วมันยังจำผมได้อยู่แต่ก่อนผมให้ข้าวมันนะทุกคน เนี่ยอร่อยไหม แล้วไม่รู้เมื่อไหร่กูจะได้เจอมึงอีกนะเหมียว เออเหมียวงั้นหนูกินตรงนี้นะ เดี๋ยว เดี๋ยวกูจะเอาเนี่ยเอาไปให้หมูปิ้งหมูปิ้งเมื่อกี้ก็ไม่ได้กินอะไรเลย นะ งั้นเราแยกกันตรงนี้นะกูก็ไม่กล้าจับมึงทุกคนผมก็ไม่กล้าจับเพราะว่า ผมไม่ได้จับมันตั้งนานแล้วทุกคนแมวใช่ไหมผมก็กลัวมันกัดเนี่ย อืม คือตัวนี้ไม่ใช่ตัวที่ผมอุ้มในใน อ่า ที่ผมเคยโพสต์นะไอตัวนั้นมันตายแล้วตัวนั้นมันสนิทกับผมตัวนั้นชื่อปักกี้ แต่ตัวเนี้ยผมไม่ได้ตั้งชื่อมันคือนานๆผมจะเจอมันทีอะทุกคน แต่เจอทีไรอะมันก็จะ ร้องหาแต่อาหารบอกผมให้ไปซื้ออาหารมาไอตัวเนี้ยถ้าผมเคยส่งคลิปไปลงที่ไทยบันเทิงอะมันเคยแกล้งผมครั้งหนึ่งอะ มันหลอกให้ผมไปวิ่งไปซื้อไอ้ อาหารที่เซเว่นอะผมวิ่ง ตาตื่นเลยกลับมาแล้วมันไม่อยู่ มันสะบัดตูดหนีไปไหนไม่รู้มันหลอกผมตอนนั้นอะ จำได้ นี่มันกินอาหารหมาทุกคนตอนนี้ แมว ฉันไปแล้วนะฉันจะไปหน้าบ้านนะฉันไป เอานี้ไปให้หมูปิ้ง นะ เดี๋ยวฉันไปหาหมูปิ้งก่อนนะ นะ โอเคเดี๋ยวฉันจะแวะมาใหม่ถ้าเธอยังอยู่นะจับหน่อยได้ไหม อืม อืม ทุกคนจริงๆสัตว์โลกมันน่ารักนะน่าสงสารเลย อืม งั้นมึงกินนะกูไม่กลัวแล้วอืม เพราะว่าแมวมันเป็นเป็นสัตว์ที่ขี้ตกใจทุกคนแล้วก็ขี้ระแวงด้วย งั้นเธอกินอยู่นี่นะ เออเธอกินเสร็จแล้วเธอก็เอาชามไปวางไว้เป็นที่นะเพราะเดี๋ยวเขามาเห็นฉันเอาชามให้เธอเลยเพราะว่าฉัน ฉันจะเคลียร์ห้องด้วยแหละโอเคนะฉันจะไปหาไอ้หมูปิ้งก่อน แกะอาหารอีกถุงหนึ่งอะใส่อีกชามเพื่อจะไปให้หมูปิ้งครับผม แล้วก็มัน เออหกใส่ขาผม เห็นไหมนางเหมียวก็กิน เดี๋ยวไปหาหมูปิ้งก่อน คือผมก็ไม่มีอาหารให้หมูปิ้งเหมือนกันนะทุกคน เห็นไหม นาง นางกินปล่อยนางกินไป ไปหาหมูปิ้งก่อน เมื่อกี้ผมเจอหมูปิ้งผมก็ อ่ามันก็มาสวัสดีผมนะแต่ผมไม่มีอะไรให้มันกิน แต่ตอนนี้ผมเอาอาหาร นี่ไปให้มันดีกว่า ไม่รู้มันอยู่หน้าบ้าน เจอแล้วโอเค มากินที่ไหน เจอแล้วตอนนี้เขาจำได้แล้ว ทำเป็นอ้าวกินที่ไหนอะ ฮะ มากินที่นี่มากินหน้าบ้าน ทุกคน เพราะว่าเขาไม่ให้ให้อาหารตรงหน้าคอนโดไง ดูดูนะดูมันวิ่งมาแล้ว วิ่งดีใจ ไกลไม่มีเพราะพรุ่งนี้ผม จะไปหาซื้ออะไรให้มันดีๆสัก มื้อหนึ่งก่อนที่ผมจะกลับ ปิ้งอะปิ้ง นี่นี่นี่ อ่ะ อ่ะปิ้งแหมทำมันเก๊กทุกคนดูดิ ลีลามากเลย ไอหมูปิ้งเนี่ยจอมลีลาทุกคน ปิ้งไหมเร็ว อ่ะ ดู จอมลีลานั่นไง นะ นะ บอกว้าวทุกพ่อ โหผมยังไม่หิว กูก็ กูก็หวังดีกูก็รีบมาแทบตายนี่เพื่อผมจะกินไปกินก่อนไหมโอ้บอก ก่อนไหม พ่อแล้วพ่อเพิ่งกลับเหรอ พ่ออยู่คุยกับผมมาดิไม่เดี๋ยวกูต้องรีบขึ้นไปกูเพิ่งกลับมากูก็ไม่ได้กินหาอะไรเลยเนี่ยกูก็ไปข้างหลังพอดีกูไปมีเรื่องมีราวหน่อยหนึ่ง มึงไม่ต้องรู้หรอกว่าใครทุกคนผมไม่กล้าบอกว่ามันมีนางแมวอยู่ข้างหลัง ถ้ามันรู้นะมันจะไปเลยไปเคลียร์ ไปไล่ทุกคนมันไม่ชอบนางแมวมาอยู่บริเวณแถวตึกเนี้ย ผมเคยเห็นมันไล่ หมูปิ้งมีคนบอกว่ามึงเป็นลุง <laughs> หมูปิ้งเคืองแล้วเคืองแล้ว เอาไปกินนะเดี๋ยวฉันขึ้นห้องก่อนเดี๋ยวฉันลงมาเอามากินเนี่ยเร็วๆมามามา ปิ้ง เร็วเร็วเร็ว เร็ว ทุกคน มันอะ เก๊กอย่างนั้นแหละทุกคนเดี๋ยวมันก็มากินมัน